ชีวิตของผู้เห็นความเกิดความดับ พระพุทธภาษิต โยจะวัสสตังชีเว อปสังอุดยัพพยัง เอกาหังชีวิตังสโย ปัสสโตอุดยัพพยัง แปลความว่า ผู้ใดไม่เห็นความเกิดและความดับ ผู้นั้นแม้มีชีวิตอยู่100 ปีก็ไม่ประเสริฐ ส่วนผู้เห็นความเกิดและความดับ แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่า อธิบายความ ความเกิดและความดับนั้นท่านหมายถึงความเกิดและความดับหรือความเสื่อมแห่งสังขาร อันเรียกในวิปัสสนาญาณว่า อุทยพยานุปัสสนาญาณ หรือเรียกสั้นๆว่า อุทพยญาณ แปลว่าญาณเห็นความเกิดดับแห่งนามรูป เพื่อยังความนี้ให้แจ่มแจ้งขอกล่าวถึงวิปัสสนาญาณพอสังเขป วิปัสสนาญาณแปลว่าญาณในวิปัสสนา พระโยคาวจรผู้เจริญวิปัสสนาเมื่อจิตสงบแล้วย่อมต้องผ่านญาณเหล่านี้โดยลำดับ คือ 1. อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ คือญาณตามเห็นความเกิดและความเสื่อมหรือความดับแห่งนามรูป 2. ภังคานุปัสสนาญาณ คือญาณตามเห็นความดับแห่งนามรูป คือเห็นความดับไปแห่งนามรูปอย่างเดียว 3. พยาตุปัฏฐานญาณ ญาณเห็นสังขารหรือนามรูปปรากฏเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะความต้องทุกข์บ่อยๆ 4. อาทีนวานุปัสสนาญาณ ญาณตามเห็นโทษของนามรูป 5. นิพพิทานุปัสสนาญาณ ญาณตามเห็นความเบื่อหน่ายในนามรูป 6. มุญจิตุกัมยตาญาณ ญาณใคร่จะพ้นไปเสียจากนามรูปนั้น 7. ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ ญาณตามพิจารณาหาทางแห่งความหลุดพ้น 8. สังขารุเปกขาญาณ ญาณวางเฉยในสังขาร 9. สัจจานุโลมิกญาณ ญาณในขณะประจักษ์แจ้งซึ่งอริยสัจสี่ รวมความดังนี้ บุคคลเมื่อเจริญวิปัสสนาจนจิตสงบแล้วย่อมเห็นความเกิดดับแห่งนามรูปต่อจากนั้นเห็นแต่ความดับอย่างเดียว จึงเห็นนามรูปเป็นของน่ากลัว มองเห็นโทษนานาประการ เพราะเป็นบ่อเกิดและที่ตั้งแห่งทุกข์ จึงเบื่อหน่ายคลายความกำหนัด ต้องการพ้นไปเสียคือยกจิตให้พ้นจากความยึดติดในนามรูป จึงพิจารณาหาทางเห็นว่าความวางเฉยในสังสาร ทั้งปวงนั้นเองเป็นทางอันชอบต่อจากนั้นจิตย่อมดำเนินไปสู่การรู้แจ้งในอริยสัจสี่ ในการเจริญวิปัสสนานี้ผู้ปฏิบัติจะต้องผ่านวิสุทธิ7อีกด้วย วิสุทธิ7นั้นคือ 1. ศีลวิสุทธิ ความหมดจดแห่งศีล 2. จิตตวิสุทธิความปลอดโปร่งจากอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มีนิวรณ์รบกวน 3. ทิฏฐิวิสุทธิ ความหมดจดแห่งความเห็นคือได้เห็นความเกิดดับแห่งนามรูปตามความเป็นจริง ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา 4. กังขาวิตรณวิสุทธิความหมดจดเพราะข้ามความสงสัยเกี่ยวกับธรรมชาติแห่งนามรูปทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบัน 5. มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ความหมดจดแห่งญาณทัศนะว่าอันใดเป็นทางอันใดมิใช่ทาง 6. ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ความหมดจดแห่งญาณทัศนะเกี่ยวกับปฏิปทาให้ถึงพระนิพพาน 7. ญาณทัศนวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณทัศนะคือมีความรู้ความเห็นสมบูรณ์เต็มที่ เมื่อเจริญวิปัสสนาสภาพจิตข้ามพ้นกังขาวิตรณวิสุทธิแล้ว วิปัสสนู กิเลสคือเครื่องทำให้วิปัสสนาเศร้าหมอง อุปสรรคของวิปัสสนาจะเกิดขึ้น ทำให้ผู้ปฏิบัติหลงเข้าใจผิดคิดว่านั่นคือพระนิพพาน แล้วติดอยู่ใน วิปัสสนูกิเลสทั้ง10นั้น ไม่อาจก้าวขึ้นสู่วิปัสสนาเบื้องสูงต่อไป วิปัสสนูกิเลส10คือ 1. โอภาส แสงสว่างบางคนเห็นมากบางคนเห็นน้อย 2. ปิติ ความเอิบอิ่มใจจนไม่อาจระงับได้บางทีถึงกับต้องหัวเราะออกมา 3. ปัสสัทธิ ความสงบอันตนไม่เคยประสบมาก่อน 4. อธิโมกข์ความน้อมใจเชื่อในพระปัญญาของพระพุทธเจ้าในทางแห่งความบริสุทธิ์ 5. ปัคคาหะความเพียรความขมักเขม้นความเชื่ออย่างมั่นคง 6. อุปัฏฐานความตั้งมั่นแห่งจิต 7. สุขความสุข 8. ญาณคือความรู้ 9. อุเบกขาคือความวางเฉย 10. นิกันติ ความพอใจความติดใจในอารมณ์ ผู้ปฏิบัติได้มาพบสิ่งเหล่านี้ซึ่งไม่เคยพบในชีวิตปกติอาจหลงไหลติดอยู่ในปิติและสุขเป็นต้น เพราะปิติสุขเป็นที่ปรารถนายิ่งนักของบุคคล ผู้ต้องการละกิเลสโดยเด็ดขาดจึงต้องพิจารณาละวิปัสสนูกิเลสทั้ง10นี้เพราะมิใช่ทางแห่งพระนิพพานมันเป็นเพียงหลุมพรางอย่างหนึ่งที่ล่อให้หลง เมื่อเห็นโทษและละได้แล้ว ญาณอันทำให้เห็นทางพระนิพพานก็เกิดขึ้นนั่นคือมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ และดำเนินต่อไปจนถึงพระนิพพาน วิสุทธิเจ็ดนี้ท่านเปรียบเหมือนรถเจ็ดผลัดที่ส่งบุคคลให้ถึงจุดหมายปลายทาง รถย่อมไม่ใช่จุดหมายปลายทางฉันใด วิสุทธิเจ็ดนี้ก็ไม่ใช่จุดหมายปลายทางแห่งการปฏิบัติธรรมฉันนั้น แต่เป็นเครื่องมือเป็นทางนำไปสู่จุดหมาย คือมรรคผลนิพพานหรืออนุปาทาปรินิพพาน คือความดับโดยไม่มีเชื้อเหลือตามในแห่ง รัฐวินีตสูตรมัชฌิมนิกาย มัชฌิมปนาส ซึ่งพระปุณณมันตานีบุตรได้สนทนากับ พระสารีบุตรเถระ ขอย้อนกล่าวถึงเรื่องความเกิดและความดับอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เข้าใจดียิ่งขึ้น โดยธรรมดา นามรูปร่างกาย และจิตใจของคนเราเกิดดับอยู่เสมอตลอดเวลา แต่เนื่องจากสืบต่อกันรวดเร็วมากจึงไม่ค่อยรู้ว่าเกิดดับ มองเห็นเป็นเที่ยงยั่งยืน นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าโลกหมุนรอบตัวเองและหมุนรอบดวงอาทิตย์ เขารู้ได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ แต่คนธรรมดาสามัญทั้งหลายย่อมมองไม่เห็นโลกหมุนและไม่ได้รู้สึกว่าโลกหมุนเลย รู้สึกว่ามันอยู่เฉยๆแต่ก็ยอมรับเชื่อทัศนะทางวิทยาศาสตร์ฉันใด พระพุทธเจ้าตรัสว่า นามรูปร่างกายและจิตใจเกิดดับอยู่เสมอไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ทรงรู้ด้วยเครื่องมือคือพระญาณหรือพระปัญญาอันสูงเยี่ยมแล้วตรัสบอกพวกเราไว้ คนธรรมดาสามัญมองไม่เห็นความเกิดดับ ทุกขณะของร่างกายและจิตใจนั้น มองเห็นเป็นเที่ยงยั่งยืนแต่ก็ยอมรับ เชื่อทัศนะของพระศาสดาฉันนั้น ทัศนะทางพระพุทธศาสนาถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ ตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วดับไป เมื่อเกิดขึ้นใหม่ก็อีกก็ดำเนินไปทำนองนั้นภาษาอังกฤษเรียกสภาวะอย่างนี้ว่า momentariness แปลว่าความเป็นไปชั่วคราวไม่ยั่งยืน ตรงกับคำว่า คณิกะภาวะในบาลีคือเป็นไปชั่วขณะหนึ่ง ที่คนทั้งหลายเห็นเป็นเที่ยงและยั่งยืนนั้นก็เพราะสันตติ ความสืบต่อไม่ขาดสายบังไว้ และคงรักษารูปลักษณะเอาไว้แต่ก็ไม่พ้นเปลี่ยนแปลงเช่นความชราของร่างกายซึ่งไม่มีอะไรห้ามได้ไม่มีอะไรปิดบังได้ คือคณิกะ วาทะของพระพุทธเจ้าได้เข้ากลางระหว่างวาทะทั้งสองอันถือว่าเป็นส่วนสุดโต่งไปข้างหนึ่งคือสัสตวาทะความเห็นว่าเที่ยงยั่งยืน และอุเฉทวาทะความเห็นว่าขาดสูญไม่มีอะไรมีอยู่ หรือดำรงอยู่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าสิ่งใดมีอยู่สิ่งนั้นย่อมมีขึ้นเป็นขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยและดับไปเพราะสิ้นเหตุปัจจัย ในขณะที่ตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่เพียงชั่วขณะคือคณิกะ การเห็นความไม่เที่ยงความเกิดดับของสิ่งทั้งปวงอย่างนี้ทำให้คลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเป็นทางนำไปสู่ความดับทุกข์ในที่สุด เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่า ชีวิตของผู้เห็นเกิดดับแม้เพียงวันเดียวประเสริฐกว่า เรื่องนี้ทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภนางปตาจารามีเรื่องย่อดังนี้ ปตาจาราเป็นธิดาเศรษฐีในเมืองสาวัตถี เมื่อรุ่นสาวได้ร่วมรักกับคนใช้ของตน โดยที่มารดาบิดาไม่ได้ทราบระแคะระคายเลยแม้แต่น้อย ต่อมาชายหนุ่มผู้หนึ่งที่มีศักดิ์ตระกูลเสมอกันมาขอนาง มารดาบิดาของนางยกให้ กำหนดวันวิวาห์แล้วนางจึงบอกแก่คนใช้ซึ่งเป็นคนรักของนางว่า หากนางเข้าสู่พิธีวิวาห์แล้ว เขาไม่อาจพบนางได้อีก ไม่ว่าในกรณีไรๆ เพราะฉะนั้นหากว่ารักนางจริงก็ขอให้พานางหนีไปอยู่ที่อื่นเสียก่อนวันวิวาห์ บุรุษนั้นรับทำตามคำของนาง นัดหมายกันแล้ววันรุ่งขึ้นเขาไปคอยอยู่แต่เช้าตรู่ณที่แห่งหนึ่ง ปตาจาราปลอมตัวเป็นทาสี นุ่งผ้าปอนๆเอารำทาตัวสยายผมถือหม้อน้ำรวมไปกับพวกทาสีไปยังที่นัดหมายแล้วพากันหนีไปอยู่ณบ้านป่าแห่งหนึ่ง อยู่ร่วมกันอย่างสามีภรรยา สามีไถนาในป่าเก็บผักหักฟืน ส่วนภรรยาตักน้ำตำข้าวและหุงต้มเป็นต้น ต่อมานางมีครรภ์ เมื่อท้องแก่จะคลอดนางขอร้องสามีให้นำกลับไปบ้านเดิมเพื่อคลอดบุตร เพราะที่บ้านป่าไม่มีญาติพี่น้องหรือใครๆที่จะช่วยเหลือในการคลอดได้ แต่สามีไม่ยอมไปเพราะกลัวพ่อตาแม่ยายจะทำร้ายหรือฆ่าให้ถึงตาย นางอ้อนวอนแล้วแล้วเล่าๆแต่ไม่มีผล วันหนึ่งเมื่อสามีออกไปทำงานในป่า นางสั่งเพื่อนบ้านไว้ว่า หากสามีกลับมาถามถึงนางขอให้บอกว่านางกลับไปคลอดที่บ้านเดิมดังนี้แล้วออกจากบ้านป่ามุ่งหน้าสู่นครสาวัตถี สามีกลับจากป่าทราบความเข้าจึงรีบออกติดตามมุ่งหมายจะเอาตัวกลับ มาทันเข้าระหว่างทางอ้อนวอนให้นางกลับสู่บ้านป่า แต่นางหายอมไม่ ยืนยันจะไปคลอดที่บ้านอย่างเดียว ขณะนั้นลมกัมมัชวาทเกิดขึ้น นางปวดท้องจะคลอดจึงเข้าไปบังพุ่มไม้แห่งหนึ่ง นอนกลิ้งเกลือกอยู่กับพื้นดินคลอดได้โดยยากแต่ก็คลอดจนได้ เมื่อคลอดแล้วสองสามีภรรยาจึงพากันกลับยังบ้านป่าตามเดิม ต่อมานางตั้งครรภ์อีกจึงบอกสามีโดยในก่อน และหนีออกจากบ้านเมื่อสามีไม่อยู่ สามีตามมาทันเข้าอ้อนวอนให้กลับนางก็ไม่ยอมกลับ ขณะที่ทั้งสองกำลังโต้เถียงกันอยู่ฝนตั้งเค้าขึ้นมาพร้อมๆกับที่นางปวดครรภ์จะคลอด นางบอกความนั้นแก่สามีขอให้ทำที่พักแห่งหนึ่งที่พอบังฝนได้ ฝ่ายสามีถือมีดเข้าไปยังพุ่มไม้ที่จอมปลวกแห่งหนึ่ง จึงเริ่มตัดไม้ อสรพิษมีพิษร้ายแรงตัวหนึ่ง เลื้อยออกมาจากจอมปลวกกัดเขา สรีระของเขาเขียวขึ้นเพราะพิษงูแล่นไปทั่ว เสมือนไฟเกิดขึ้นภายในกายแล้วเผาไหม้อยู่เขาล้มลงตายณที่นั่นเอง ฝ่ายปตาจาราประสบทุกข์อย่างหนักฝนเริ่มเทลงมาอย่างแรง นางมองดูทางมาของสามีก็ไม่เห็น ได้คลอดบุตรตรงนั้น นั่นเองเด็กทั้งสอง ไม่อาจทานกำลังลมและฝนได้จึงร้องไห้ลั่นออกมา นางหมดปัญญาที่จะทำอย่างอื่นจึงเอาเข่าและมือทั้งสองยันลงกับพื้นคร่อมบุตรทั้งสองได้ตลอดคืน ราตรีล่วงไปด้วยความยากลำบากของนางเป็นอย่างยิ่ง ร่างกายของนางซีดเหลืองไม่มีโลหิตเสมือนใบไม้เหลือง เมื่ออรุณขึ้น นางกำหนดทางที่สามีเดินไปเมื่อเย็นวาน แล้วอุ้มบุตรคนหนึ่ง จูงคนหนึ่งเดินไปตามทางนั้น เห็นสามีนอนตายอยู่ข้างจอมปลวก นางเสียใจอย่างใหญ่หลวงรำพันว่า เพราะเราแท้ๆสามีจึงตายอย่างนี้ นางเดินมาถึงลำน้ำอาจิระวดี ซึ่งขณะนั้นเต็มเปี่ยม ลึกแค่หน้าอกของนาง นางจึงไม่สามารถนำบุตรทั้งสองข้ามไปพร้อมกันได้ จึงให้บุตรคนโตรออยู่ก่อน พาบุตรคนเล็กเพิ่งคลอดเมื่อคืนนี้ข้ามไปก่อน วางไว้บนฝั่งแล้วกลับมาเพื่อรับบุตรคนโต ขณะที่นางมาถึงกลางแม่น้ำเหยี่ยวใหญ่ตัวหนึ่งบินมาเข้าใจในบุตรคนเล็กของนางว่าเป็นชิ้นเนื้อจึงโฉบลงมา นางซึ่งหันรีหันขวางอยู่กลางแม่น้ำเพราะเป็นห่วงบุตรคนเล็ก ได้เห็นดังนั้นจึงส่งเสียงไล่นก แต่นกไม่ได้ยิน ฝ่ายบุตรคนโตยืนอยู่รอแม่อยู่ฝั่งนี้ได้ยินเสียงแม่และเห็นแม่ยกมือทั้งสองขึ้น เข้าใจว่าเรียกตนจึงกระโดดลงน้ำ น้ำซึ่งกำลังไหลเชี่ยว ได้พัดเด็กน้อยจมลงทันทีปตาจาราต้องสูญเสียบุตรทั้งสองในเวลาเดียวกัน นางขึ้นจากแม่น้ำร้องไห้รำพันไปว่า สามีของเราตายในทางเปลี่ยว บุตรคนหนึ่งถูกเหยี่ยวเฉียวไป คนหนึ่งถูกน้ำพัดไป นางพบชายคนหนึ่งเดินสวนทางมาจึงถามถึงมารดาบิดาในเมืองสาวัตถี ชายนั้นตอบว่า เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักท่านทราบไม่ใช่หรือปตาจาราตอบว่าทราบ แต่ฝนนั้นตกเพื่อนางคนเดียว คือเพื่อลงโทษนางคนเดียว ชายนั้นบอกให้ทราบว่า เมื่อคืนนี้เรือนของเศรษฐีพังทับคนทั้งสามถึงตาย คือเศรษฐีภรรยาและบุตรชายคนหนึ่ง คนทั้งสามกำลังถูกเผาที่เชิงตะกอนเดียวกัน ควันยังปรากฏให้เห็นอยู่ปตาจาราได้ทราบความนั้นตะลึงงัน ไม่รู้สึกแม้ความที่ผ้านุ่งหลุดลุ่ยออกจากตัว ร้องไห้รำพันบ่นเพ้อเซซวนไปว่า บุตรสองคนตายซะแล้วสามีก็ตายในทางเปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายก็ถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน คนทั้งหลายเห็นอาการของนางแล้วพูดกันว่า ผู้หญิงบ้าผู้หญิงบ้า จึงเอาหยากเยื่อและฝุ่นโปรยลงบนศีรษะกว้างปาด้วยก้อนดิน ขณะนั้นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางพุทธบริษัทณเชตวันมหาวิหาร ทอดพระเนตรเห็นนางปตาจารา ผู้ได้บำเพ็ญบารมีมาสิ้นแสนกัปมีอภินิหารเต็มเปี่ยมแล้วกำลังเดินมา ทราบว่าปตาจาราเห็นพระเถรีผู้ทรงวินัยรูปหนึ่งซึ่งพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตั้งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ จึงทำคุณความดีปรารถนาว่า ขอให้หม่อมฉันได้ตำแหน่งเอตทัคคะทางทรงวินัยในศาสนาของพระพุทธเจ้าในอนาคต พระปทุมุตตระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่าจักได้ตำแหน่งนั้นในศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้า พระโคดมพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นนางผู้มีบุญอันทำไว้แล้ว มีอภินิหารอันทำไว้แล้วกำลังเดินมาเช่นนั้น ทรงดำริว่า เว้นเราเสีย ผู้อื่นซึ่งจะเป็นที่พึ่งของนางได้ไม่มี จึงทรงบันดาลให้นางมุ่งหน้าสู่วิหารเชตวัน พุทธบริษัทเห็นนางแล้วกล่าวกันว่า อย่าให้หญิงบ้าเข้ามา แต่พระศาสดาตรัสว่า อย่าห้ามเธอเลยจงให้เธอเข้ามาเถิดเราจักเป็นที่พึ่งของนาง เมื่อนางเข้ามาใกล้แล้วพระศาสดาตรัสว่า น้องหญิงจงได้สติเถิด ด้วยพระพุทธานุภาพนั่นเองนางกลับได้สติแล้วกำหนดได้ว่า ตนมิได้นุ่งผ้าจึงมีอาการโขยเขินนั่งกระโยงเพื่อซ่อนเร้นอวัยวะอันพึงละอายชายคนหนึ่งโยนผ้าห่มไปให้ นางนุ่งแล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดาถวายบังคมด้วยเบญจางคะประดิษฐ์แทบพระบาททั้งสองทูลว่า ขอได้โปรดเป็นที่พึ่งของหม่อมฉันด้วยเถิด พระเจ้าข้า เหยี่ยวเฉียวบุตรคนหนึ่งไปคนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีตายในทางเปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายถูกเรือนทับตาย พระศาสดาทรงปลอบนางว่าปตาจารา บัดนี้เธอได้มาอยู่เฉพาะหน้าของผู้อันจะเป็นที่พึ่งของเธอได้แล้ว อย่าคิดอะไรมากอย่าเสียใจเลยเธอจะได้สิ่งอันยิ่งใหญ่อื่นมาชดเชยสิ่งที่สูญเสียไปปตาจาราเอ่ย น้ำตาของคนที่ร้องไห้เพราะสูญเสียปิยชนมีบุตรเป็นต้น ในสงสารอันยาวนานนี้ มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เมื่อเป็นเช่นนี้เหตุไรเธอจึงประมาทอยู่เล่า เมื่อพระศาสดาตรัสอนะมะตักขะปริยายนี้อยู่ ความโศกของนางได้เบาบางลงพระศาสดาทรงทราบความนั้นแล้วตรัสต่อไปว่า ปตาจารา ปิยชนมีบุตรเป็นต้นไม่สามารถต้านทานหรือป้องกันบุคคลผู้ไปสู่ปรโลกได้ บุตรเป็นต้นนั้นแม้มีก็เหมือนไม่มี บัณฑิตทราบดังนี้แล้วรีบเร่งชำระศีลให้บริสุทธิ์ทำทางไปสู่พระนิพพานของตน เมื่อจบเทศนาปตาจาราได้บรรลุโสดาปัตติผล คนอื่นๆก็ได้รับประโยชน์จากพระธรรมเทศนานี้มาก ปตาจาราได้อุปสมบทในสำนักภิกษุณีทั้งหลาย วันหนึ่ง นางเอาหม้อน้ำล้างเท้า น้ำนั้นไหลไปหน่อยหนึ่งแล้วหยุด นางเทลงอีกครั้งที่สอง น้ำไหลไปไกลกว่านั้นหน่อยหนึ่งแล้วหยุด ครั้งที่สามก็เหมือนกัน นางถือเอาน้ำนั้นเป็นอารมณ์กำหนดวัยทั้งสามว่า สัตว์ทั้งหลายตายเสียในปฐมวัย ก็มี เหมือนน้ำที่เทลงครั้งแรก ตายเสียในมัชฌิมวัยก็มี เหมือนน้ำที่เทลงครั้งที่สอง ตายเสียในปัจฉิมวัยก็มี เหมือนน้ำที่เทลงในครั้งที่สาม พระศาสดาประทับอยู่ที่พระคันธกุฎี ทรงแผ่พระรัศมีไปประหนึ่งว่าประทับยืนอยู่เบื้องหน้าของนางตรัสว่า อย่างนั้นแหละปตาจารา ความเป็นอยู่เป็นวันเดียวหรือขณะเดียวของผู้เห็น ความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปของเบญจขันธ์ ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ถึง100 ปีของผู้ไม่เห็นความเกิดและเสื่อมของเบญจขันธ์ ดังนี้แล้วตรัสย้ำว่า โยจะวสสตังชีเวอปสังอุทยัพพยังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น